สมัยก่อน โจรกับเครื่องรางพระเครื่องเป็นของคู่กัน สมัยที่เสือขาวจะถูกยิงเป้านั้น เสือขาวเป็นจอมโจรเจ้าของฉายา ขุนโจรร้อยศพ มีประวัติมหาโหด ฆ่าได้แม้กระทั่งเด็กแรกเกิด เสือขาวมีของดีอยู่กับตัว คือลูกอมหลวงพ่อดิ่ง วัดบางวัว จังหวัดฉะเชิงเทรา หลวงพ่อดิ่งได้เตือนเสือขาวว่า มึงจะต้องตายโหง หากไม่เลิกเป็นโจร เสือขาวตอนนั้นกำลังทะนงตัว เพราะไม่มีอาวุธใดๆ ทำอันตรายเสือขาวได้เลย ปืนก็ยิงไม่ออก มีดก็แทงไม่เข้า ความเป็นอมตะของเสือขาวนี่เอง ทำให้เกิดความลำพองใจ ไม่ฟังคำเตือนของหลวงพ่อดิ่ง ซึ่งเป็นอาจารย์ของตัวเอง ตำรวจชุดไล่ล่า ซึ่งประกอบด้วยร้อยตำรวจเอกพจน์ รัตนดิรก จ่าบุญมี แก่นกระโทก จ่าดวง เดชชาติ ได้มาหาหลวงพ่อดิ่งที่วัดบางวัว แล้วถามว่าจริงหรือ ที่เขาว่าเสือขาวนั้นหนังเหนียว หลวงพ่อดิ่งบอกว่า จริง ไอ้ขาวมันหนังเหนียว ยิงฟันไม่เข้าหรอก แต่มันจะแพ้ดวงของมันเอง อาตมาบอกไม่ได้หรอกว่า จะสังหารไอ้ขาวได้อย่างไร เพราะมันจะเป็นการผิดศีล ชุดตำรวจไล่ล่า ลาหลวงพ่อดิ่งกลับ ในขณะนั้น มีตาเถนคนหนึ่ง ซึ่งรู้จักกับจ่าบุญมี ได้มาบอกว่า ถ้าจะสังหารไอ้ขาว จะต้องใช้ลูกปืน ที่หัวกระสุนทำด้วยใบมีดหมอ มีดหมอต้องเป็นของหลวงพ่อโศก วัดปากคลอง จังหวัดเพชรบุรี ซึ่งหลวงพ่อโศก เป็นพระสหายของหลวงพ่อดิ่ง วัดบางวัว วิชาอาคมของหลวงพ่อดิ่งที่ลงไว้ หลวงพ่อโศก ท่านน่าจะจารแก้ไว้บนใบมีดหมอของท่าน สมัยก่อนนั้น มีดหมอของหลวงพ่อโศก วัดปากคลอง ยังพอจะหาได้ ไม่เหมือนในช่วงเวลานี้ ซึ่งมีดหมอของท่าน ไม่ได้อีกแล้ว ซึ่งหาไม่ได้แน่นอน ที่เห็นกันในปัจจุบันนี้ ไม่รู้ว่าของแท้หรือเปล่า เพราะของปลอมมีเยอะแยะ ทำได้เหมือนของจริง จนแยกแยะไม่ออก เสือขาวได้ประทะกับตำรวจชุดไล่ล่าอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ไม่เหมือนกับทุกครั้ง เพราะกระสุนเพียงนัดเดียว มันก็เกินพอ ที่จะทำให้เสือขาว ถึงกับทรุด ท้องทะลุ แม้ว่าจะไม่ตาย แต่ก็คางเหลืองสิ้นลาย ของคำว่าจอมโจรหนังเหนียว นับแต่บัดนั้น เสือขาวถูกพิพากโทษ ให้ประหารชีวิต ด้วยการยิงเป้า ซึ่งกระสุนที่เพชฌฆาตใช้สังหารเสือขาว หัวกระสุนทั้งหมด ที่ใช้ยิงทำจากใบมีดหมอ ของหลวงพ่อโศกทุกนัดครับ สุดๆก็คราวสงครามอินโดจีน ที่สมรภูมิปรอยเปต ทหารไทยสองนาย ลุกพรวดจากแนวป้องกัน เดินดุ่มๆเข้าไปตัดลวดหนาม โดยที่ฝ่ายฝรั่งเศส ก็ระดมยิงปืนกลเข้าใส่ แต่ไม่ระคายผิว ทั้งๆที่หมวกเหล็กทะลุเป็นรู แต่คนไม่ยักก็เป็นอะไร ล้มกิ้งล้มหงาย แล้วลุกขึ้นมาได้ใหม่ จนกองทัพฝรั่งเศสต้องล่าถอย ทิ้งที่มั่นไป ทหารยวนที่โดนเกณฑ์มาก็กลัวทหารไทยมาก กรณีนี้ เท่าที่จำได้ ทหารไทยพกผ้าถุงของแม่กับฟันของพ่อ ซึ่งเป็นเครื่องรางที่คนไทยโบราณถือว่า เป็นของสูงจริงๆมีพระแจกนะครับ ปลุกเสกโดยเกจิดังในยุคนั้นสี่รูป นั่นก็คือหลวงพ่อจาดวัดบางกระเบา อำเภอบ้านสร้าง จังหวัดปราจีนบุรี หลวงพ่อจงพุทธสโร วัดหน้าต่างนอก อำเภอบางไทร จังหวัดพระนครศรีอยุธยา หลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อม อำเภออัมพวา จังหวัดสมุทรสงคราม หลวงพ่ออี อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี มีนามเรียกว่า จ่าจงคงอี แต่บางท่านก็บอกว่า ไม่ใช่หลวงพ่ออี แต่เป็นอีกท่านหนึ่ง ก็ว่ากันไปนะครับ ตะกรุดแม่ทัพหลวงพ่อกวย ทหารไทยได้ถูกส่งตัวไปรบที่ลาว ทั้งถูกยิงถูกแทง แต่ไม่ได้รับบาดเจ็บใดๆ พอสงครามลาวสิ้นสุด ด้วยความลำพองใจในพุทธคุณ ตะกรุดแม่ทัพของหลวงพ่อกวย ทหารที่เป็นลูกศิษย์หลวงพ่อกวย จากทหารที่รับใช้ชาติ กลับมาเป็นโจรปล้นเสียเอง สุดยอดความคงกระพัน ของเจ้ากรมหลวงชุมพร มีเรื่องเล่าว่าครั้งหนึ่ง ขณะที่เสด็จในกรม กำลังเสวยน้ำจันทร์อยู่ที่วัง ได้มีคนเข้ามาทูลว่า มหาดเล็กของพระองค์ ได้เกิดวิวาทกับพวกนักเลงใกล้ๆกับวังนางเลิง และน่ากลัวจะเพลี่ยงพล้ำ พอพวกนักเลงมีมาก พระองค์จึงรีบขี่ม้าออกไปช่วย เมื่อเสด็จถึงทรงเห็นว่า พวกนักเลง กำลังจะลงดาบฟันมหาดเล็กของพระองค์ พระองค์จึงได้กระโจนลงจากม้า ขึ้นคร่อมมหาดเล็ก ดาบจึงฟันถูกหลังของพระองค์ดังปึก พอดีพวกมหาดเล็กที่เหลือตามมาทัน พวกนักเลงจึงได้หนีไป ว่ากันว่าที่พระวรากายของพระองค์ ไม่ปรากฏว่ามีรอยคมดาบเลย ทรงปัดฝุ่นออกจากร่างกาย และแย้มพระสรวลกับมหาดเล็กที่กำลังมีเรื่อง